สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาใช้งานตัว constructor หรือเป็น method พิเศษที่เอามาใช้ในคลาสนั่นเอง ตัว constructor เนี่ยจะสร้าง parameter ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเก็บ argument หรือเก็บค่าที่วัตถุนั้น assign เข้ามา เพื่อที่จะสร้างตัว property ขึ้นมาในคลาสนั่นเอง สมมุติเรามีคลาสแบบนี้นะครับ ผมจะให้มันชื่อว่า class bike class bike แบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะใส่ตัว constructor ลงไป ตัว constructor เนี่ยเราสามารถกำหนด parameter ให้มันได้ สมมติผมกำหนด parameter ให้มัน 3 ตัว ตัวแรกชื่อว่า name ตัวที่ 2 ชื่อว่า year ตัวที่ 3 ชื่อว่า color โอเค มี parameter 3 ตัว ทีนี้เราบอกว่าเราจะให้ไอ้ค่า parameter นะครับรับค่า argument ที่วัตถุเนี่ย assign เข้ามานะครับ แล้วก็มาเก็บค่าไว้ใน property ทีนี้วิธีการก็คือเราจะใช้ this นะครับ dot parameter ก็คือ name แบบนี้ มีค่าเท่ากับ property ที่เราต้องการ assign ก็คืออันแรกก็คือ name นี่นะครับ ตัว this เนี่ย refer ถึงตัว object ที่มัน assign เข้ามานั่นเองนะครับ ก็เขียน this dot แล้วก็ตามด้วย parameter ตรงนี้ก็เป็น year นะครับ จากนั้นตัวสุดท้ายก็เป็น color แบบนี้ อันนี้คือมี property 3 ตัวนะครับ โดยรับค่าจาก parameter นะครับมา 3 ตัวแบบนี้ จากนั้นนะครับในคลาสนี้ผมจะกำหนดตัวฟังก์ชัน method ขึ้นมา 1 ฟังก์ชันนะครับ ชื่อว่า status status ตัวนี้ ให้มันแสดงออกมาทาง console.log นะครับแล้วก็ใช้ตัว template literal แล้วก็ใช้ dollar at sign นะครับ วงเล็บปีกกาไว้ แล้วเราก็ใส่ตัว this keyword ตามด้วยตัว property ที่เราต้องการสมมติใส่ name เข้าไปแบบนี้ แล้วเขียนว่า is moving แบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการที่จะ assign argument ของ object เนี่ยเข้ามาใน parameter นะครับ วิธีการก็คือเราสร้าง object ขึ้นมา จะใส่ constant นะครับ แล้วก็ใส่ object สมมติ bike 1 อันนี้คือ object ตัวที่ 1 เท่ากับวิธีการ assign class ก็คือเราใส่คำว่า new ลงไปข้างหน้า ข้างหน้าชื่อ class class bike แบบนี้ เสร็จแล้วตัวนี้ในวงเล็บเราก็จะใส่ตัว argument เข้าไปนะครับ 3 ตัว parameter รับ 3 ตัวเราก็ใส่ 3 argument ตัวแรกจะใส่ชื่อสมมติ Honda แบบนี้นะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็นปีสมมติว่า 1,500 อันที่ 3 ก็จะเป็น color สมมติว่าเป็น white color อันนี้คือ การ assign ค่าของ object นะครับลงไปใน parameter ทีนี้ เราก็จะให้มันแสดงออกมาครับออกมาใช้งานนั่นเองก็ เอา property ออกมาใช้งานนะครับเป็น console.log ตามด้วยตัวชื่อ object นี้ แล้วก็ใส่ dot แล้วก็ property ที่เราต้องการให้มันแสดง สมมติผมใส่ name เข้าไปแบบนี้นะครับ save ปุ๊บมันก็ออกมา ตัวนี้เป็น Honda นะครับก็ออกมาเป็นแบบนี้ หรือถ้าต้องการเป็น property ที่ 2 ก็คือ year ก็สามารถออกมา หรือถ้าเป็น property ที่ 3 color ก็ออกมาเป็นแบบนี้ ครับหรือถ้าเกิดว่าเราบอกว่าต้องการแสดง method status ครับเราก็ใส่ตัว object ชื่อ object bike 1แล้วก็ dot แล้วก็ตัว status ใส่วงเล็บเปิดปิดแบบนี้ไว้ อ่ะมันก็จะออกมาเป็น Honda is moving ทีนี้เราบอกว่าเรามีหลาย object แล้วก็ กำหนดนะครับ assign ค่าเหมือนเดิมกำหนดสมมติเป็น bike 2 object ที่ 2 นะครับ new bike แล้วก็ด้านในเนี่ยก็ใส่ argument ลงไป สมมติว่าเป็น Yamaha ปีเป็น 2006 สีเป็น black นะครับ สีเป็น black เสร็จแล้วเราก็ให้มันแสดงออกมาเหมือนกัน ทั้ง property แล้วก็ตัว method function นะครับ ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น bike 2ให้หมด เป็น bike 2แบบนี้นะครับ save bike 2ที่ได้ก็คือ Yamaha 2006 สีดำ Yamaha is moving โอเคครับ นี่ก็คือการใช้ constructor หรือว่า method special method นะครับ ที่เอามาใช้เพื่อ ที่จะให้ object เนี่ยสามารถ assign ค่า argument เข้าไปครับโดย constructor เนี่ย ก็สร้าง parameter ขึ้นมารับค่า argument นะครับ แล้วก็ assign ค่าไปที่ property นั่นเอง